สวัสดีครับทุกคน จำกันได้หรือเปล่า ก็พบกันอีกครั้งนะครับในแฟงอืมช่างหัวชื่อคลิป เกมนี้ก็ โทษที เกมนี้เป็นเกมที่โหดร้ายนะครับ โหดร้าย ให้ใช้หัวคิดนะครับ ว่าเลือดเนี่ยไม่ใช่เลือดจริง เป็นมะเขือเทศนะครับ เราเล่นไปงั้นเพื่อ เพื่อแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งขอ อ้าว เฮ้ยคุณตีนกูละ ตอนนี้ครับ คุณเห็นไหมครับ เราอย่าโดนนะครับ ดู วิธีที่เราก็ทำ ยังไม่โดนเลย ฟัด คือแบบคุณเห็นไหมแบบให้ดูช้าๆได้นะเมื่อกี้ แบบคุณไปดูเอาเองนะ แต่ผมแบบ เออ มันไม่น่าโดนอ่ะ มันโดนได้ไงวะ มือฟุบมือ ขึ้นดิ ขึ้น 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 ยอมแพ้เลย ไป วันพรุ่งนี้ของเรามันมีโชคชะตา ก็ไม่มีใครบ่นนะครับ ว่าไม่มีใครดูอยู่แล้วด้วยข้อหนึ่ง ดูดู ไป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  เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลืม ลืมของ เฮ้ย เออ ไปกันนะครับ คนอุ๊ยยังไม่ตาย ยังไม่ตาย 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 เออข้าเป็นอมตะ จำฝุดๆ ก็ถ้าไม่ชอบตรงไหน ได้ยินอะไร นู่นนี่นั่น เขียนมา ถ้าบ่นว่าพูดไม่ชัด แก้ไม่ได้ โอเคโอ้ยยอมแพ้เลยนี่ ไม่โดนไอ้หนู เฮ้ย คุณเห็นด้านบนไหม ดูดู เฮ้ย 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 เออจอม ฉันจะไปให้ถึงที่สุด เพื่อโชคชะตาของตัว ไอ้หมีไว้ทำไมอ่ะ นี่นี่ดู เออ โห กระจอก โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก เฮ้ยโยฟุบนี่เฉียวอึกไม่บอกกันเลย คือมันไม่ยอมบอกอ่ะ แบบ โอ้โหมีสองนะ มีก๊อกสองด้วย โอ้โห มันโหดมาก ฟุบ เออ ไม่โดนหรอกไอ้หนู มันไล่ตามมาเนี่ย คือ โอ้โห มันเหี้ยวมา เอาเอ้ยเอาเอาขาไปแล้วจ้ะ วิ่ง I am the fat เออเฮ้ยนั่งเออ เฮ้ย โย เฮ้ยโอ้ ท่าเท่มากเลย วันนี้ครับคุณลุงคนนี้เนี่ยเขาก็ไปหาอะไรกินครับ ร้อนเอ่ย ไปดิ ชาตินี้ก็ได้ไปไหมเนี่ย เฮ้ยยา ไม่ได้ฆ่านะไม่ผิดไม่ผิด เมื่อกี้ขามันสะดุดเออ โคตรข้ออ้างเลย ยังไม่ถึงครับไอรอนแมนเฮ้ย มีหลายก๊อกเหลือเกิน อืม ต้องอย่างนี้ เอ้ยโอ้ อย่านะตัวเอง I am the fat เฮ้ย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 โอ้ โอ้ จะตายกี่รอบเนี่ย ยอมแพ้เลย ฟิบ โอ้ ตอนนี้คิดดีๆนะครับดู โอ้ ผมมีแผนนะครับเน่แผน อือ ท่านี้ครับเท่เปล่า นี่โอ้ โอ้ เออก็ได้ ตึบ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  เสียงอะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย กระจก แป๊บหนึ่งกูขึ้นมายังไงวะเนี่ยไม่ได้ละ ไปสิจ้าเอ้าเฮ้ยโอ้โหถ้ามันกระเด็นไม่โดนน่านะกู แค่ฆ่าเลยเฮ้ย เลิกเลยอ่ะ ไป นี่เห็นฝีมือยัง เห็นยัง เตรียมเผื่อไว้ก่อนครับ ถึงแล้ว ง่ายจังเบย ง่ายตายกี่รอบมาเนี่ยถามจริง มาด่านที่เฟล ได้ แม่จะไล่ออกจากบ้าน แม่ให้ผมเข้าไปเถอะโอ้โห เกมมันสกปรกไฟกางเกงในตัวเดียวนี่ก็ไม่ใช่กางเกงในนะมันผ้าผ้าขี้ริ้ว เหมือนกันนั่นแหละ แม่ทิ้งผมได้ไงอ้าวอะไรวะเนี่ย ไปแล้ว โอ้โหด่านนี้โคตรง่าย โอ้โหไม่ง่ายละ อ๋ออ๋ออ๋อแม่แม่วางกับดักไว้ขนาดนี้เชื่อผมเลยเหรอเนี่ยแม่โหดร้ายมากมันหนักมาก แม่นี่ก็ฆ่าผมไม่ได้แต่ผมเป็นอมตะ ไว้ใจเลยเว้ย โอ้ยโอ้ แม่ โอ้โหกูก็ โอ้ โอ้ขาไปละข้างหนึ่ง เออ เออขาโอ้ my god เฮ้ยโอ้ กูรอดได้ไงวะเนี่ยขาควาย เออ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหยังโดนโอ้โอ้ยมีซ้ำอีก แม่โหดร้ายมากอะทิ้งผมไว้อย่างนี้ได้ไง เฮ้ย รีบวิ่งไปไป เออไม่มีวันอะไรหนูคิดว่าข้าจะหลงกลเหมือนเดิมเหรอหลงกลหลายรอบเหมือนกันนั่นแหละ ไป โอ้ โดนอีกแล้ว โอ้หัวแตก เฮ้ย งี้ก็ได้เหรอ โกง ไม่มีวันได้หรอกข้า ไม่ยอมหนีจากบ้านแม่แล้ว <laughs> ฟิว อ๋อ แน่ อือ ฮะ ฮะฮะ ฮะ โย ฟิลมยาโอ้ตูดหัก กระจอก อ๋อ อ๋อ โอ้ตูดหัก โอ้โอ้ เชื่อได้ไหมเนี่ย อืม โอ้โห โอ้โหไม่มีวัน คือเราก็เล่นตาเดียวจบเลยนะครับผู้ชมจำไว้ ไป เย้ย พอเลิกจบบ๊ายบายทุกคน thank you บ๊ายบาย ไม่เล่นแล้วเบื่อ